สรุปให้พอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้พอดแคสต์นะคะ สำหรับพอดแคสต์ในตอนนี้มินจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่า เจ็ด อุปนิสัยสำหรับผู้ทรงประสิทธิผลยิ่ง วิถีการใช้หลักการเป็นจุดศูนย์กลางของชีวิต ที่ช่วยแก้ปัญหาส่วนบุคคลและองค์กรธุรกิจ เขียนโดยคุณสตีเวน อาร์ โควีนะคะ ทำไมต้องฟังสรุปเล่มนี้เนาะ เพื่อที่จะสร้างนิสัยใหม่ มันก็เหมือนกับการเขียนหนังสือด้วยมือข้างที่ไม่ถนัดค่ะ มันอาจจะยาก มันไม่สวย แต่เมื่อเราทำซ้ำไปเรื่อยๆ เราจะค่อยๆเห็นการเปลี่ยนแปลง จะเห็นอิสระในการเลือก กำหนดเป้าหมาย บริหารเวลา แคร์ผู้อื่น รับฟังผู้อื่นด้วยหัวใจ สิ่งที่จะได้รับจากการฟังพอดแคสต์ตอนนี้เนี่ย คือเราจะเป็นคนที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ โดยที่เจ็ดอุปนิสัยเนี่ย เขาจะแบ่งออกเป็นสามหัวข้อใหญ่นะคะ หัวข้อแรกเนี่ยจะเป็นชัยชนะส่วนตน ซึ่งจะมีสามอุปนิสัยแรก หัวข้อที่สอง ชัยชนะส่วนรวม มีอุปนิสัยที่สี่ ห้า หก และหัวข้อที่สาม เติมพลังชีวิต เป็นอุปนิสัยอันสุดท้ายค่ะ เริ่มที่อุปนิสัยแรกนะคะ be proactive proactive เนี่ยคือคนที่สามารถสร้างอิสรภาพในการเลือกและรับผิดชอบต่อหน้าที่และผลลัพธ์ที่เขาต้องการเมื่อตกอยู่ในสถานการณ์ที่คับขันหรือว่าเจอปัญหาค่ะ เขาเนี่ยจะถามตัวเองว่าฉันทำอะไรได้บ้างเพื่อขยายขอบเขตแห่งทางเลือก และนอกจากนี้เนี่ยเขายังเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง หยุดพฤติกรรมเสี่ยงหรือพฤติกรรมที่ไม่มีประสิทธิภาพ เลือกแทนที่ด้วยพฤติกรรมแบบ proactive ที่สร้างประโยชน์แก่ผู้อื่นนั่นเองค่ะ เช่นคนที่ชอบทำอะไรเพื่อสังคม ทำอะไรเพื่อผลประโยชน์ต่อผู้อื่นเพื่อส่วนรวมนั่นเองค่ะ อุปนิสัยที่สอง เริ่มต้นด้วยจุดมุ่งหมายในใจนะคะ ชีวิตของเราก็เหมือนพิมพ์เขียวเนาะ ถ้าเรามองเห็นภาพสุดท้ายหรือผลลัพธ์ที่ต้องการอย่างชัดเจนก่อนลงมือทำ พิมพ์เขียวที่ออกแบบเนี่ยก็จะกลายเป็นความจริงค่ะ สิ่งสำคัญนะคะ คือการกำหนดวิสัยทัศน์และจุดมุ่งหมายให้ชัดเจน รวมถึงสร้าง คอมมิตเมนต์ กับตัวเอง ที่จะทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม คือเราต้องออกแบบผลลัพธ์ที่ต้องการให้ชัดเจนก่อนลงมือทำนั่นเอง เราจะได้รู้ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวันแต่ละเดือน เพื่อที่จะไปถึงจุดมุ่งหมายที่เราตั้งไว้ อุปนิสัยที่สาม ทำสิ่งที่สำคัญก่อน สิ่งที่มีค่าในชีวิตของเรานะคะ คือเวลา ถ้าหากเราสามารถจัดลำดับความสำคัญ โดยเลือกและทำสิ่งที่สำคัญที่สุด มากกว่าสิ่งที่เร่งด่วนที่สุด เมื่ออุปนิสัยที่สองของเราชัด นั่นก็คือออกแบบผลลัพธ์ที่ต้องการให้ชัดเจนก่อนนะคะ มันก็จะส่งผลให้การบริหารเวลาของเรามีประสิทธิผลมากขึ้น เราจะออกจากการติดอยู่ในโซเชียลไปเรื่อยๆเร็วขึ้น เริ่มวางแผนรายอาทิตย์ ตัดสิ่งที่ขโมยเวลา และทำสิ่งที่สำคัญ เมื่อต้องเจอกับสถานการณ์ที่ต้องเลือกว่าเราควรจะต้องทำอะไรค่ะ อุปนิสัยที่สี่ think win-win นี่คืออุปนิสัยของความใจกว้างและการ challenge กรอบความคิดในการแคร์ win ของผู้อื่นเช่นเดียวกับ win ที่เราอยากได้ค่ะ ความสุขที่แท้จริงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นหากเราใช้แนวคิด win-win บนรากฐานความเชื่อที่ว่าสิ่งต่างๆบนโลกนี้มีเหลือเฟือเหมือนอากาศ และแทนที่การนึกถึงแต่ตัวเองด้วยการแสวงหาผลประโยชน์ร่วมกัน เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นอย่างยั่งยืนนั่นเอง มันคือการให้ความสำคัญกับวินหรือว่าความชนะของผู้อื่นด้วยนอกจากตัวเองค่ะ ไม่ใช่เราจะเอาชนะเขาอย่างเดียวแต่ว่าเราทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะต้องวินวินทั้งคู่ ไม่มีใครได้ ไม่มี ไม่มีใครเสียในเรื่องผลประโยชน์ที่เรากำลังคุยกันอยู่ อุปนิสัยที่ห้า เข้าใจผู้อื่นก่อนแล้วจึงให้ผู้อื่นเข้าใจเรา หนึ่งในการสร้างและผสานความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันนะคะ คือการฟังแบบ active listening ที่ใช้ใจฟังอย่างลึกซึ้ง ฟังให้ถึงสิ่งที่คู่สนทนาไม่ได้พูดออกมา เปลี่ยนจากการถาม ประเมินแนะนำตีความเป็นการฟังโดยให้เกียรติ เพื่อสะท้อนความรู้สึกและคำพูดของคู่สนทนาค่ะ สิ่งสำคัญนะคะ คืออย่ากังวลว่ามันจะไม่มีคำตอบที่ถูกต้อง แล้วก็ปล่อยให้ความเงียบเนี่ยเข้ามาเยือนได้ เพราะเนี่ยคือแบบฝึกหนึ่งของการฟังค่ะ ให้เกียรติรับฟังพร้อมสะท้อนความรู้สึกของผู้อื่นด้วยหัวใจ อุปนิสัยที่หก ผนึกพลังประสานความต่าง แทนที่ทางเลือกของฉันหรือของเธอด้วยการให้เกียรติ รับฟังพร้อมเปิดใจ ยอมรับความแตกต่าง ก่อนที่จะไปหาวินของทั้งคู่นั่นเอง หัวใจสำคัญของอุปนิสัยนี้เนี่ยเป็นการร่วมมือกันอย่างสร้างสรรค์ เปลี่ยนความรู้สึกในใจและมองสิ่งต่างๆด้วยมุมมองใหม่ เพื่อสร้างทางเลือกที่หลากหลายและสร้างสรรค์นั่นเอง อันนี้อาจจะนำไปใช้ในกรณีที่เราอยู่ในเหตุการณ์ที่มันมีทางเลือกทางออกมากมายระหว่างเราสองคน แต่เราไม่รู้ว่าเราจะใช้ทางออกไหน แทนที่จะเลือกทางออกของแต่ละคนเนี่ย เราควรจะมานั่งคิด นั่งประเมินว่าทางออกไหนมันจะ work ที่สุดสำหรับปัญหานี้ที่เรากำลังเจอค่ะ อุปนิสัยสุดท้าย ลับเลื่อยให้คมอยู่เสมอ อย่าปล่อยให้ตัวเองเป็นช่างตัดไม้ที่เหนื่อยล้าเพราะเลื่อยไม่คม อุปนิสัยนี้นะคะ ชวนเรากลับมาแคร์และเติมพลังตัวเองให้ครบทั้งสี่มิติ ได้แก่ร่างกาย ความคิด จิตใจ และจิตวิญญาณ เรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เรามีพลังออกไปขับเคลื่อนทั้ง หก อุปนิสัยได้อย่างมีประสิทธิผลนั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ เจ็ด อุปนิสัยสำหรับผู้ทรงประสิทธิผลยิ่ง สรุปให้ฟังอีกรอบนะคะว่ามีอุปนิสัยอะไรบ้าง อุปนิสัยแรก be proactive หรือว่าสร้างอิสรภาพให้ตัวเองผ่านการเลือกและรับผิดชอบ อุปนิสัยที่สอง เริ่มต้นด้วยจุดมุ่งหมายในใจ ออกแบบผลลัพธ์ที่ต้องการให้ชัดเจนก่อนลงมือ อุปนิสัยที่สาม ทำสิ่งที่สำคัญก่อน ยืนหยัดใช้เวลากับสิ่งที่สำคัญที่สุดเสมอ อุปนิสัยที่สี่ think win-win ให้เกียรติใส่ใจวินของผู้อื่น เช่นเดียวกับวินของตัวเอง อุปนิสัยที่ห้า เข้าใจผู้อื่นก่อนแล้วจึงให้ผู้อื่นเข้าใจเรา ให้เกียรติรับฟังพร้อมสะท้อนความรู้สึกของผู้อื่นด้วยหัวใจ อุปนิสัยที่หก ผนึกพลังประสานความต่าง เคารพความต่างพร้อมสร้างสรรค์ทางเลือกอันหลากหลาย และอุปนิสัยที่เจ็ด ลับเลื่อยให้คมอยู่เสมอ สร้างสมดุลพร้อมพัฒนาตัวเองให้ครบทั้งสี่มิติ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้ พบกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ
ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย